ย้อนกลับไปสมัยทางรัฐบาลของทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีณเวลานั้นเนี่ยนะครับปรับขึ้นมาเยอะเลยฮะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ประมาณสัก 10 บาท แต่ว่าที่มาพีคๆหน่อยในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแหมมี Impact สูงสุดเลยนะครับปรับค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทต่อวันก็เป็นนโยบายที่เรียกคะแนนนิยมได้อย่างดีเลยนะครับย้อนหลังกลับไป 10 ปีครับอย่างปี 56 เนี่ยนะครับทุกจังหวัดมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่วันละ 300 บาท ส่วนปี 2560 ครับจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำต่ำสุดชุมพรตรัง นครศรีนราธิวาสปัตตานียะลาระนองครับพอช่วงของปี 2561 ครับค่าแรงขั้นต่ำต่ำสุดเนี่ยอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับส่วนปี 63 ครับจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำสุดเนี่ยก็ยังเป็น 3 จังหวัดเหมือนเดิมนราธิวาสปัตตานียะลาครับส่วนปี 65 ครับค่าแรงอยู่ที่วันละ 328 บาทนั่นเองนะครับถ้ามีการปรับขึ้นมาจริงๆ บอกว่าไม่ถึงประมาณ 400 บาท ก็เป็นอัตราส่วนที่มีความเป็นไปได้ณปีนี้นะครับ